วิเคราะห์ทางการเมืองกันต่อกับช่วงสงกรานต์ที่เราจะเห็นการช่วงชิงพื้นที่สื่อการแสดงความเห็นในทางการเมืองที่ถูกตีความไปไกลเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีคุณทักษิณที่ยังอยู่เชียงใหม่วันสุดท้ายนะแล้วก็คุณพิธาอยู่ที่ขอนแก่นอย่างคุณพิธาเนี่ยถึงขั้นประกาศว่าไม่แน่กลับมาอีกสามปีข้างหน้ามาในฐานะนายกรัฐมนตรี
ค่ะ อืม หวังว่า
แม้ว่าในมุมหนึ่งจะรู้ตัวว่ามีความเสี่ยงที่จะถูกยุบพรรคก็ตาม
เขาบอก แต่แน่นอนในทางการเมืองเพื่อที่จะช่วงชิงฐานเสียงเนี่ยก็ต้องพูดว่าผมหวัง
มั่นใจ
ว่าผมจะได้กลับมาเป็นนายกคือสร้างแรงฮึกเหิมไง
ครับ ครับเริ่มจากบรรยากาศที่บ้านพักกรีนวัลเล่อำเภอแม่ริมนะครับของคุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์และคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ที่เปิดบ้านเพื่อจะจัดพิธีรดน้ำดำหัวให้แก่คุณทักษิณนะครับใช้ชื่องานนี้ว่าสะเก้าดำหัวประเพณีปีใหม่เมืองเปิดโอกาสให้ทั้งแกนนำคนเสื้อแดงคณะรัฐมนตรีสสอดีตสสพรรคเพื่อไทยได้มารดน้ำดำหัวขอพรคุณทักษิณก่อนที่คุณทักษิณจะเดินทางมาถึงเนี่ยคุณสมชายก็ขึ้นกล่าวบอกว่าวันนี้เป็นโอกาสดีที่จะได้ร่วมฉลองปีใหม่เมืองวันนี้เป็นวันพญาวันที่ทุกคนจะมารดน้ำดำหัวคนแก่
ค่ะ
ก่อนช่วงการเริ่มงานนะครับ สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีปรากฏว่ามันมีพายุฝนลมกระโชกแรงนะ
อืม
ถึงขั้นทำให้ เต็นท์ซุ้มอาหารที่จัดภายในงานเลี้ยงแห่งนี้กว่าห้าสิบซุ้มบางส่วนมันกระเด็นล้มลงมาที่สนามหญ้าของที่บ้านพักเลย
ค่ะ โอ๊ย แสดงว่าตกแรงมากโอ้แรงจริง
เนี่ย นี่คือจังหวะก่อนที่คุณทักษิณจะเดินทางมาถึง
ค่ะ
นะครับช่วงเวลาประมาณสักบ่ายสาม จากนั้นพอเกือบเกือบสี่โมงเย็นคุณทักษิณก็เดินทางมาถึงที่นี่
เดินทางมาถึงแล้วนะคะคุณผู้ชม เสร็จแล้วเนี่ยก็เข้าไปในห้องพบปะกันแล้วก็เอ่ยปากบอกว่าโอ้โหคุณทักษิณบอกว่ามากันเยอะมากเลยเนาะรัฐมนตรีของเพื่อไทยบุคคลใกล้ชิดนำพวงมาลัยไปขอพรนะคะหลังจากรับพรหลายคนคือเข้าไปกอดเลยนะคะไปกอดอดีตนายกทักษิณเพราะว่าดีใจมากนะคะหลังจากนั้นคุณทักษิณก็เดินมาที่สนามหญ้าค่ะก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงกว่าแล้วแหละนะคะบอกว่ามีความสุขมากเพราะว่าได้กลับมาบ้านเกิดแล้วก็มาร่วมประเพณีรดน้ำดำหัวเป็นครั้งแรกในรอบ สิบแปด ปีนะมีการกล่าวขอบคุณทุกคนที่เดินทางมาในงานนะคะขอบคุณนักการเมืองท้องถิ่นที่มาร่วมด้วยแล้วก็บอกว่าดีใจเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้พูดภาษาเหนือนานมากนะคะในบรรยากาศเป็นแบบนี้แล้วทุกคนก็ห้อมล้อมคุณทักษิณเลยฝนก็หยุดตกแล้วนะคะคุณทักษิณอวยพรให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงมีจิตใจในการต่อสู้ชีวิตค่ะแล้วก็พูดถึงนะว่าเขาเนี่ยมั่นใจรัฐบาลมากเลยคือมั่นใจว่ารัฐบาลและผมเองก็จะพยายามแนะนำสิ่งที่ดีแก้ปัญหาบ้านเมืองเชื่อถือในตัวนายกเชื่อในตัวคณะรัฐมนตรีว่าจะสามารถแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้ปีหน้านะจะเป็นปีที่รุ่งเรืองมากเลยปีนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่ารัฐบาลก็ไม่ได้มีงบมาใช้เนาะแต่คิดว่าหลังจากสามปีนี้เป็นต้นไปทุกอย่างจะดีขึ้นจริงๆลองฟังเสียงดูค่ะ
ก็ขอให้ท่านทั้งหลายที่สำคัญที่สุดเอาสุขภาพแข็งแรงก่อนเราได้มีกำลังใจกำลังใจในการต่อสู้ชีวิต และขอให้ทุกอย่าง ผ่านพ้นไปด้วยดี และขอให้ทุกคนมี มีโชคมีใจ และผมเองก็ มั่นใจว่ารัฐบาล และผมเองก็จะพยายามแนะนำสิ่งที่ดีๆ แก้ปัญหาให้บ้านเมืองนะครับเชื่อว่าท่านนายกและคณะรัฐมนตรี จะแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้อย่างรวดเร็วในปีปีนี้ผมว่าปีนี้หันหน้าหันหลังละปีหน้านี่จะเป็นปีรุ่งเรืองแล้วนะครับ ปีนี้อาจจะ อาจจะอิดหน่อยเพราะว่าต้นปีมัน เขารัฐบาลใจงบมาได้ แต่ผมว่าหลังจากกลางปีนี้เป็นต้นไปเนี่ย ก็เริ่มจะดีขึ้นแต่ปีหน้ามั่นใจว่าบ้านเมืองเราจะดีขึ้น
อืม ปีนี้อิดหน่อยเหนื่อยหน่อยนะ
ครับ ปีหลังจากครึ่งปีเป็นต้นไปนะ
ค่ะ ใช่ แล้วพอพูดจบเนี่ย
ดีแน่นอน
คนก็ตะโกนบอกว่าเรารักนายกทักษิณเรารักอดีตนายกทักษิณ
อืม
เรารักทักษิณเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
บรรยากาศก็เลยชื่นมื่น
ทีนี้สองวันสามวันที่ผ่านมาคุณทักษิณที่อยู่ที่เชียงใหม่ก็จะเห็นว่ามีคณะรัฐมนตรีไปต้อนรับ
ค่ะ อืม
ไปอยู่ในงานนี้ด้วยหลายคนเนี่ยนะครับคือช่วงนี้มันไม่ได้อยู่ในสมัยประชุมใช่ไหมแล้วก็เป็นวันหยุดด้วย
ค่ะ อา แล้วเขาไม่ต้องไปหัวหินเหรอ?
ก็อาจจะไม่ ก็ทำไมอ่ะ
ก็นายกอยู่หัวหิน
ไม่เกี่ยวนี่ก็ไม่ใครอยู่ที่ไหนสบายใจจะไปที่ไหนก็คงไปได้ถูกไหม
อ๋อไม่เกี่ยวกันเหรอ? อาจจะแบบว่าเป็นเดินสายเครือข่ายใยแมงมุมแยกกันไป
อ่ะ เราเราก็เลยลองลองรวบรวมมาให้ดูว่ามีใครอยู่ใกล้ชิดคุณทักษิณบ้างแล้วก็อาจจะแบ่งสีความเสี่ยงที่จะถูกปรับออกกับโอกาสที่จะได้อยู่ต่อ
ค่ะ อ๋อ มีสายแข็งสายอ่อน
ถ้าเป็นสีแดงจะเสี่ยงถูกปรับถ้าสีเขียวน่าจะเป็นสายแข็งอยู่ต่อได้
ค่ะ อืม
เริ่มจากดร.แจ๋นพวงเพชรสีแดง
ที่อยู่ใกล้คุณทักษิณที่สุด
รัฐมนตรีประจำสำนักนายก
สีแดงนี่คือเสี่ยงนะคะ
ครับคุณเกรียงกันตินันช่วยมหาไทยสีแดงคุณหมอชลน่านสีแก้วสีแดง
อ้อ
คุณสุดาวันหวังสุภกิจโกศล อาจจะ
อืม
เอ่อน่าจะเป็นการสลับมากกว่า
ไม่แดงไม่เขียวอะกลาง
นะ ส่วนคุณประเสริฐจันทรรวงทองคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจยังเป็นสีเขียวอยู่
ๆ ค่ะ
คุณสมศักดิ์ก็จะเป็นเคสเดียวกับคุณสุดาวัน
อา
ที่ยังอยู่เพียงแต่ว่าอาจจะสลับหรือเพิ่มบทบาทหน้าที่เพิ่มเติม
ค่ะ ไหนดูมีภาพอื่นอีกไหมมุมอื่นจะได้เห็นคนอื่น
นะครับ มีภาพอื่นอีกไหมครับที่จะได้เห็น
ๆ ด้วยนะคะ
เพราะว่ามากันหลายคนนะคุณสุทินคลังแสงนี่ก็
อ๋อ บิ๊กทิน
อยู่ในข่ายสีแดงเหมือนกัน
อา
คุณมณพรเจริญศรียังสายแข็งอยู่สีเขียว
อ๋อ
นะครับ มีอีกไหมครับหมดหรือยัง
ยัง ยังมีอีก มีอีก
อ่ะ คุณชยาพรหมาช่วยเกษตรอาจจะอยู่ในโซนสีแดงนะเออคุณอันนี้คุณมณพรซ้ำนะเป็นอยู่สีเขียวอยู่แล้วส่วนมีสีเหลืองคนหนึ่งในภาพนี้คือคุณพิชิตชื่นบาน
นี่สีแดงอ่ะ ค่ะ มีแล้วค่ะ สีเหลืองคือ
คนใหม่มีลุ้น
เออลุ้นคนใหม่ตีเข้าตีตัวเข้าเหรอ
ที่จะได้เข้ามาในรัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีชุดนี้
ว้าว นี่เอาจริงๆนี่เขาไปกันเยอะเหมือนกันเนาะ
ครับก็คุณทักษิณถึงแซวไงว่าอ้าวครบองค์ประชุมแล้ว
ค่ะ เออ เออเข้าใจละ
นะเปิด ประชุมได้เลยหรือไม่นะครับก็เกินกึ่งหนึ่งแล้วนะไม่ต่ำกว่าสิบกว่าคน
<laughs> ค่ะ อ๋อ